สวัสดีค่ะ โปรรอบนี้เป็นโปรนาทีทอง 13 พฤศจิกายนนะ โปรนี้จะปิดตอน 5 ทุ่มครึ่งเท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้าประจำที่ดูในช่องทางไลน์รอบนี้เบนจะมาแถมเข็มกลัดให้ แล้วก็มีสินค้าพร้อมส่งเนี่ย เฉพาะสูตร Advanced Cream นะเบนมีพร้อมส่งจะ4กระปุก เบนจะทำโปรถูกตั้งแต่กระปุกแรกให้กับลูกค้าเลย เพราะว่าสินค้า ผลิตปี 2025 พอรอบนี้สบโอกาสเบนจะแถมเข็มกลัดให้ลูกค้านะ แล้วก็เป็นเนคไทผ้าพันคอไปให้เลยเป็นโปรขั้นต่ำเท่ากับโปรรอบนี้เบนลดเพิ่มให้ปกติ ตอนนี้บริษัทโปรช่วงใกล้ Happy New Year แล้วก็ 1 กระปุก690เบนให้Dr.JiLL Advanced cream 1อยู่แค่ 1 กระปุก 590 บาท แล้วเบนแถมเข็มกลัดให้ 1 อัน แล้วก็บวกเนคไทผ้าพันคอนะคะ ให้เป็นชุดคู่กันในขั้นต่ำนะ แต่ถ้าลูกค้าสั่ง 2 กระปุกเบนช่วยลดเพิ่ม 200 ปกติโปร 1,290 เบนให้ 1,090 บาทจะส่งฟรีเท่ากับลูกค้าจะได้เข็มกลัด ได้เนคไทผ้าพันคอ และเบนจะแถมครีมทาผิว Eucerin เพิ่มอีก 1 เซตเฉพาะรอบนี้รอบเดียวนะ โปรปิด 5 ทุ่มครึ่ง แล้วโปรนี้จะร่วมถึง Dr.JiLL Anti Melasma 3 กล่องเป็นให้850 ถ้าลูกค้าต้องการใช้พวกครีมลดฝ้ากระจุดดำพอดีนะ เบนก็จะแถมเป็นเข็มกลัดแล้วก็เนคไทผ้าพันคอให้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็หรือจะเป็น jilwink jilwink ก็โปร 3 กล่อง 850 บาท แล้วก็แถมเข็มกลัดเนคไทผ้าพันคอ ก็คือบางทีถ้าลูกค้าต้องการใช้ Dr.JiLL Advanced cream อยู่อ่ะก็สั่งในรอบนี้เบนให้โปรพิเศษ แต่สินค้ามีจำนวนจำกัดหมดแล้วหมดเลยเบนคิดว่าเป็นการยานามิตรกันอะ คือเบนอะค่อนข้างใส่ใจลูกค้านะ อย่างโปรลิปสติกอะเบนขายขาดทุนให้ลูกค้าแล้วบางท่านเบนยังแถมกระเป๋าให้แถม นู่นแถมนี่ให้ทั้งๆที่ไม่ได้กำไรเลยอะแล้วเบนต้องจ่ายเงินค่าประกันสินค้าให้อีกอะ เพราะเบนมองว่าเวลาเราเจอคนดีๆลูกค้ารักษากันเอาไว้นะเพราะเบนก็ มองลูกค้าเป็น ผู้มีพระคุณอะแล้วก็โปรไหนดีโปรไหนพิเศษเบนก็แถมให้นะคะ แล้วก็เข็มกลัด มันก็มีราคาลูกค้าไม่ต้องเสียตังค์อ่ะเบนแถมให้ฟรีนะคะ อันนี้เป็นตัวเข็มกลัดเลยนะไม่ใช่เข็มหมุดนะคะ อันนี้ลายที่1นะคะ อันนี้คือลายที่2เพราะเบนตั้งใจเอามาแถมให้นะคะ อันนี้คือลายที่3อันนี้เป็นคริสตัลสีดำแล้วก็ถ้าลูกค้าต้องการแบบเรียบลายที่4นะคะ แล้วก็ลายที่5แล้วก็เนคไทผ้าพันคออ่ะมันใช้ง่ายนะมันผูกปุ๊บได้เลยมันใช้ง่ายแล้วก็มีสีดำสีกรมท่าแล้วก็เป็นสีนี้นะ ก็คือเป็นให้เป็นโปรขั้นต่ำ590 บาท แล้วแถมจัดส่งฟรีให้อีกนะ แต่จำกัดจำนวนก็คือสามารถพร้อมส่งพรุ่งนี้ได้แค่4กระปุกเท่านั้นนะคะ แล้วก็ Anti Melasma พร้อมส่ง1เซต แล้วก็ jilwink นี่คือต้องรอนะคะ เป็นเฉพาะโปรแค่นี้นะที่มีของแถมให้พิเศษในรอบนี้นะ ก็เด็กหน่อยอ่ะโปรโมชั่นมันก็จะกลายเป็น 1 กระปุก 990 2 กระปุก 1,800 ตามปกตินะ โปรนี้เป็นช่วยลดส่วนต่างแล้วก็เป็นโปรขั้นต่ำแถมให้เลยสำหรับลูกค้าประจำกัน เพราะว่าบางท่านสั่งไปหลายกระปุก แล้วเบนก็เกรงใจนะ แล้วเบนก็เราก็เข็มกลัดเพิ่งจะมาเองมันก็เลยทำเป็นโปรขั้นต่ำให้ลูกค้าไปเลย ลูกค้าจะได้ประหยัดสำหรับลูกค้า ที่ลูกค้าประจำในไลน์ benzzey23 เท่านั้น แล้วก็แจ้งโอนจัดส่งจริงด้วยลูกค้าที่สำคัญได้ใช้ของแท้นะ แล้วก็ไม่ต้องกลัวโดนโกงอีก แล้วก็มีของแถมเพราะลูกค้าปกติสั่งบริษัทอ่ะ มันก็จะเป็นแค่โปร690 2 กระปุก 1,290 ไม่มีของแถมอะไรใดทั้งสิ้นนะอันนี้เป็นแถมจากใจลูกค้า แล้วก็ สิ่งดีๆที่มอบให้กันนะคะกล่าวขอบพระคุณค่ะ อย่าพลาดนะเพราะเป็นทำโปร เป็นรอบๆเท่านั้นเอง แล้วก็จำกัดจำนวนลูกค้านะคะ